ครับ สวัสดีครับผม เบิ่งยายน้อยเก็บเห็ดเผาะ เห็ดเผาะ
แม่น เห็นขาวเลย ขาวกับขวดแน่
ให้ได้แบะโชว์โชว์พุ่น เออ น่ะวันหน้าพาเพื่อนก็หาพุ่น เออ แล้วเราไปแห่บั้งไฟน้อง อำเภอหนองพอกเนาะ นะครับ ขึ้นแล้วครับ วันนาพาเพลิน ห้วย เสียวอันนั้นบ่ซาวนั่น
ซาวก็ได้
ไหนไหนดอกเห็ดไหนไหน ปีนภูแล้วครับ ต้องดงขึ้นไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ครับผม เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ เอ้ย สองดอกก็เจาะ นี่ครับ สองดอกขาวๆ ครับ เอ้ย น่ะ ดอกนี้อึ้งลึงอยู่ ไข่ว่าสันปานเหรียญ 10 เนี่ย อือหือ นี่ดอกหนึ่งครับ เอ้ย พี่ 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 ดอกใหญ่ด้วยมึงเนี่ย มันบอกเขาเจ้าขวดแล้วมึงนี่เนี่ย เออ เขาก็ได้ซอสใส่สี่ดอกอยู่นี่ มึงครับ ยายน้อยหาเคลียร์เห็ดเผาะ นี่ครับ เก่งเก่งนี่หน่อยเนี่ย ลีลาได้เหมือนกันนะลูก ปาด หาเห็ดเก่งเด้อ สุดยอด มาสู่เสาร์อาทิตย์บ่ลูก กันว่างก็มาเนาะ นี่จ้ะ พ่อใหญ่เราเกียร์ต้อยต้อยต้อยอยู่
โอ้ย ว่าจะอยู่นี่ยังไงครับ
เกียร์ เกียร์ นี่วะ
มี มี
โอ้ย เบิ่งนี่ครับคุณนะ เอ้ย สี่ดอก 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 เบิ่งแหน่พี่น้อง เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ เอ้ย เบิ่งแหน่ ไข่เห็ดตัวนั้น พุ่น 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 พุ่นใหญ่นั่น พุ่น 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 ว้า เก็บ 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 มาเบิ่ง มาเบิ่ง นี่ครับ ดอกเห็ด นี่ดอกหนึ่งครับ นี่ดอกหนึ่งครับ ดอกขาว ครับพุ้นนะ ดอกเห็ด ดอกเห็ด ดอกเห็ด
เอาก่อนเลย
ครับ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ ครับ ครับ เบิ่งครับ ดอกเห็ด ดอกเห็ด ขาวปลูนปลีน เอาโลด
โอ้ย พี่ทัศน์เกียร์
ใส่ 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 เออ ในหินตัวนั้น
เจ้าว่าพิมพ์อยู่นี่นะ เฮาถึงก็อยู่
นั่นนะครับ มึงแน่ มึงแน่ นี่ครับนะ คุณนะครับ โคกนี่ก็ยังบ่เคยมาตัว คุณนะครับ เออ ครับ กองใหญ่เลย คุณวันหน้าผ้าเปิ้น ครับพ่อแม่พี่น้องเมือง เมือง คุณน่ะ เอาเคลียร์ เก็บ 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 ไอ้ดอกเนี่ย มันตะเดือน 10 นี่ครับ ในป่าด้วยนี่ครับ ใส่วันหน้าดอกเห็ด โชว์ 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 วันหน้าเคลียร์เห็ดอยู่ นี่แหละครับ ผมได้ประมาณ 8 ขีดครับ นี่ครับ เบิ่งเห็ดเนี่ย เอิ้งเนี่ย คุณน่ะ ปานบกบก เบิ่งวันหน้ากับคุณน่ะ บ๊ายบาย วันหน้าคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เด้อครับ
จ้า กำลัง
สวัสดีครับ เบิ่งเขาเจ้าพรวนดินให้ต้นไม้พุ้น
นี่เอาหลวงบกแตงมาปลูกเลย
เออ เอาในมานำเด้อ